ยืนให้นะออส
เป็นไอ้สมองเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับ
ยืน นี่ครับ
อันนี้เต็มกระปุกป่ะ
นี่ เต็มกระปุกยังไม่ได้แกะครับ
อ๋อเอาแกะเลยแล้วผมต้องได้สองกระปุกใช่ไหม
นี่เขาเรียกนิวโรครับ คือใช่ครับมันจะมี CBD อีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวผมเอาให้แป๊บนึงอันนั้นนิวโร
CBD อยู่ในบ้าน
ให้ทำให้มันคล่องแคล่ว
อ่ะนี่
ไม่ใช่ปล่อยให้ลูกค้าเขามานั่งแกะเอง
แล้วทำไมแม่ไม่แกะ แม่อยู่ข้างๆทำไมแม่ไม่แกะ
น้าออสเขาส่ง
ให้เห็นขวดหน่อยให้เห็นขวดหน่อย
อ่ะโซเฟียแกะดิ
โซเฟียให้เห็นขวดหน่อยเขาเรียกรีวิว
มีแต่คนมีเล็บทั้งนั้นแหละ
นี่คือนิวโรนะครับช่วยในการขับรถนะครับผมเวลาขับรถสมองมันจะมีสมาธินะครับอยู่ในระดับขึ้นอัลฟา ตอนนี้ก็คือรีวิวกำลังขับรถอยู่นะครับ แล้วก็แกะพร้อมเลย
แม่อยากมีเล็บแต่แม่แกะไม่ได้
อันนี้ขับมาจาก กรุงเทพนะครับผม
อืม
ก็เลยต้องลองตัวนิวโรตัวนี้นะครับ
ไปโทรลงมาตอนนี้
ตัวนี้กินมากแค่ไหนก็ได้นะครับผมแต่มันจะเปลืองนะครับกินมาก
ไม่ บอกเขาเลยว่าเราจะกำลังจะไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
กำลังจะไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับกำลังขับรถไปนะครับ แกะได้ยังครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เขาเรียกว่า CBD นะครับ เป็น โอเมก้า 3 plus นะครับผม CBD นะครับ ตัวนี้
ต่อไปไปไหนเครื่องนู้น
นะครับ
กินคู่กันใช่ไหม
กินคู่กันค่ะ
กินคู่กันครับแต่ถ้าอยาก
แล้วก็
ช่วยระบบประสาท
มีสมาธิต้องนิวโรครับแต่ถ้าอยากแบบให้แบบลดการอักเสบลดการปวดต้อง CBD ครับ
ก็คู่กันเนี่ยแหละใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็กาแฟตอนเช้า
กาแฟเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ
กาแฟเมื่อไหร่ก็ได้ครับตอนนอนยังกินได้เลยครับไม่ง่วงไม่บีบไม่
แล้วไม่สำลักเหรอนอน
ไม่ค่ะไม่
นอนนอนกิน
อ่ะแม่
ไม่
นะครับ นะครับ
ฝา
2 เม็ดเลยครับ
ยังไม่ได้ยาเลย
2 เม็ดรู้เรื่องนะครับ
เอาไปยาวันนั้น
นั่นไงแม่ให้สิ
อยู่ในนั้น 2 เม็ดครับ
อย่างละเม็ดเนี่ยอันนี้เม็ดหนึ่ง
แล้วก็จะมี CBD ตัวนี้นะครับ
อันนี้2 เม็ดใช่ไหม
ใช
แรกๆ 2 เม็ดไปเลยครับ
่
อ๋อ แล้วก็ ตัวอีกตัวหนึ่ง
กำลังไปค่ะ
อ๋อ ลงไม่เหรอ ได้หมดเร็ว
จะได้สั่งไหม
นี่นะครับ ไอตัวนิวโรจะมี30 เม็ดตัว CBD จะมี60 เม็ดนะครับ
แล้วระวังไว้
กระปุก
นิวโรกระปุกนิวโรจะในกระปุกอ่ะ1กระปุกจะมี30
อ่ะ
เม็ด30 แคปซูลแต่ตัว CBD จะมี60 เม็ด1กระปุก
โทรศัพท์ไปไหนอีกเครื่อง
โอเคครับประมาณนี้
อย่างนี้เรา search ใน
search ได้เจอเลยครับ
อ่าน เจอเลย
ครับ
มีรูปเบียร์ป่ะ
ไม่มีครับ ทุกอย่างลดการอาการปวดอาการ
โทรศัพท์
เขามีพิสูจน์ในห้องแลบ
อักเสบ ฟื้นตัวดี
อะไรเรียบร้อย
มี
มีครับผมมีคลิปอยู่ในแลบด้วยครับ
ประสาทจะดีใช่ไหมชกมวยก็ไม่มีแพ้ใคร
<laughs> มันอยู่ที่เขาเรียกว่าอายุกระดูกมวยครับอันนั้น
แล้วมันมียานี่ไหมที่ทำให้พ่อตารักอ่ะ นะ
อันนี้ลูกยากๆอยู่
หลัง
แต่ถ้าร่างกายเราไม่ได้แบบเหมือนกับว่าต้องขับรถลงใต้แล้วก็คือต้องไปในเวลานั้นเฉพาะทางตรงนั้นจริงๆอ่ะร่างกายมันจะยังไม่ปิดสวิตช์ครับแต่พอถึงหมอนปุ๊บถึงที่ปุ๊บมันปิดสวิตช์แล้วก็ reboot ให้เลยครับ
เออมันเหมือนนี่เลยนะมันเหมือนคนจีนขายของเลย
ไม่ใช่ครับ
พอเสื้อเล็กไปบอกว่าใส่เดี๋ยวก็ยืด
ไม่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 
นะ